สวัสดีครับ ขอแนะนำทุกท่านมาพบกับช่องทีเด็ด3ดาว ทีเด็ดที่จะจัดเน้นๆ ตามความชัวร์ของเกมฟุตบอลในค่ำคืนนั้น โดยพวกเราจะเน้นคัดคู่ที่มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงสุด มาแนะนำให้กับเพื่อนๆครับ หากผู้ใหญ่ท่านไหนสนใจสนับสนุนพวกเราสามารถติดต่อหลังไมค์ได้เลยครับ คู่แรกเชลเทนแฮมพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เกมนี้ขอแนะนำทีมเยือนครับ ทีมเยือนนั้นเหนือกว่าแบบคนละโลก ทั้งฟอร์มการเล่นและคุณภาพ ทุกอย่างที่จะสรรหามาพูดได้ครับ เพราะทีมเยือนนั้นมาจากลีกสูงสุด แต่เชลเทนแฮมนั้นมาจากลีกระดับ 4 มองแล้วยังไงเกมนี้แมนซิตี้ก็ชนะแน่ๆ มีโอกาสไม่ถึง 0.1% เท่านั้นที่พวกเขาจะแพ้ในเกมนี้ครับ เพราะต่อให้เอาสำรองลงยกทีม แต่คุณภาพของผู้เล่นเหล่านั้นก็เทียบเคียงได้กับทีมระดับท็อปทีมอื่นๆเลยทีเดียวครับ เกมนี้ไม่ต้องพูดให้มากความ แม้ราคาจะเปิดมาที่ทางแมนซิตี้ต่อถึง 2 ลูกครึ่ง แต่อย่างเกม FA คัพนัดล่าสุด เจอทีมจากลีกรองอย่างเบอร์มิงแฮมไป ยังสอนบอลไปเบาๆ3-0 เกมนี้แนะนำทางแมนซิตี้ทั้งใจด้วยความมั่นใจระดับ 3 ดาวครับผม คู่ที่ 2 เลเวอร์คูเซ่นพบกับโวล์ฟบวก เกมนี้ขอแนะนำเจ้าบ้านครับ แม้ทีมเยือนจะเล่นได้สุดเฟี้ยว จนขึ้นมาอยู่หัวตารางทั้งๆที่ไม่ได้มีผู้เล่นชื่อดังก็ตาม แต่ฟอร์มของเจ้าบ้านหากไม่นับหลังโดนบาเยิร์นเปิดซิงจนเสียหลักอยู่พักหนึ่งก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากครับ เกมล่าสุดคมดอร์ทมุนด์มิดแถมเก็บ 3 แต้มมาได้ด้วยสกอร์ 2-1 เรียกได้ว่าอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนในการกลับมาของพวกเขา อย่างไรก็ตามเกมนี้อาจจะไม่ได้ง่ายนัก เพราะทางหมาป่าเมืองเบียร์เอง ก็ถือว่าเป็นทีมที่เคี้ยวยากทีมหนึ่งในบุนเดสลีกาแต่เหตุผลสำคัญก็คือทางโวล์ฟบวกในระยะหลัง หันมาเล่นเกมรุกมากขึ้น จนทำให้พวกเขาเสียประตูค่อนข้างเยอะ ยิ่งเกมนี้ได้เล่นในบ้าน น่าจะทำให้ทางห้างขายยาเป็นต่ออยู่พอสมควรครับ มองแล้วทางเจ้าบ้านมีโอกาส 2 อย่างก็คือไม่ชนะก็เสมอนั่นเอง แถมเกมแรกที่เจอกันที่บ้านโวล์ฟบวกก็เสมอกันไป 0-0 แบบที่เลเวอร์คูเซ่นนั้นดูดีกว่า และด้วยราคาที่เปิดมาเจ้าบ้านนั้นต่อเพียงครึ่งลูก แม้อาจจะดูเสี่ยงไปนิดหน่อย แต่ก็อยากแนะนำทางเจ้าบ้านด้วยความมั่นใจระดับ 2 ดาวครับผม คู่สุดท้ายอูดิเนเซ่พบกับอินเตอร์มิลาน เกมนี้ขอแนะนำฝั่งทีมเยือนครับ เพราะพวกเขาเหลือรายการเมเจอร์ให้ลุ้นเพียงรายการเดียวแล้ว การเสริมทัพที่ผ่านมาก็ลงทุนไปมหาศาล จนปัจจุบันแม้จะอยู่ในอันดับที่ 2 ของลีก แต่ก็ถือว่าน่าผิดหวังสำหรับทุกฝ่ายอยู่ดีครับ ปัญหาหลักก็คือมีผู้เล่นเกรดใกล้เคียงกันมากเกินไป แต่ก็ไปไม่สุดเท่าไหร่ จนไม่รู้ว่าใครคือ 11 ผู้เล่นที่ดีที่สุดของทีมกันแน่ บางเกมบุกเพลินๆก็โดนสวนหาย เพราะเกมรับของทีมนั้นไม่ได้แน่นสมยี่ห้อคอนเต้เท่าไหร่ครับ ยังดีที่เกมล่าสุดนั้นเปิดบ้านเอาชนะยูเวนตุสได้ 2-0 ทำให้ช่องว่างระหว่างจ่าฝูงนั้นไม่ห่างเกินไปนัก ยิ่งการมาเจอกับอูดิเนเซ่ที่ผลงานในปีนี้เข้าขั้นกระจอก 8 เกมหลังสุดนั้นไม่ชนะใครเลยครับ เสมอ 4 แพ้ 4 มองแล้วยังไงทางงูใหญ่ก็ไม่น่าพลาด 3 แต้ม ด้วยบอลบุกแต่จบไม่คมของอูดิ น่าจะโดนเกมรุกของทางอินเตอร์ทุบหนัก ด้วยราคาที่เปิดมาทางทีมเยือนต่ออยู่ 1 ลูกเต็ม มองว่าอย่างแย่ก็เจ้าแล้วยกกันไป แต่ก็มีโอกาสได้เยอะอยู่ดีครับ เกมนี้ขอแนะนำทางอินเตอร์ด้วยความมั่นใจระดับ 2 ดาวครับผม จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับทีเด็ดฟุตบอลของพวกเราในวันนี้ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วย และพวกเราทีมงานทีเด็ด3ดาวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ